ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ วันนี้เราก็จะมาต่อจากชั่วโมงที่แล้วที่ในเรื่องของพัฒนาการสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ที่เราทำในเรื่องของของแผนที่ว่าเมืองหลวงที่ตั้งนู่นนี่นั่น เราได้วาดแผนที่แล้วก็ส่งงานครูมาแล้ว วันนี้ อ่ะ วันนี้คุณหนูก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่ จะแตกออกเป็นสามหัวข้อใหญ่ๆนะคะ เรื่องใหม่วันนี้ก็คือพัฒนาการทางด้านประวัติศาสตร์ แต่เป็นด้านของการเมืองการปกครอง เราก็จะมาดูซิว่าการเมืองการปกครองสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นมีการปกครองแบบไหนนะคะ อ่ะ การเมืองการปกครองสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ จะแบ่งการปกครองเป็นแบบราชการแผ่นดินในเขตราชธานีนะคะ ซึ่งสมัยก่อนตอนที่เราอยู่ประถม เราจะเรียนแค่สี่ตัว คือเวียงวังคังนา แต่ตอนนี้ได้ขยายเพิ่มมาอีกสองกรมนะคะ จะเพิ่มมาอีกสองกรมก็คือ กรมมหาดไทย กรมกลาโหมนะคะ ส่วนอันเดิมก็จะเป็นกรมเมือง กรมวัง กรมนา แต่เพียงแค่เปลี่ยนชื่อจากเมื่อก่อนอันนี้ จะเป็นเวียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัง อันนี้ก็จะเป็นคลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนา อันนี้เป็นลักษณะชื่อเรียกนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ เราจะไม่ใช้คำว่ากรมแล้ว เราจะเปลี่ยนมาเป็นกระทรวง กระทรวงศึกษา กระทรวงกลาโหม กระทรวงต่างๆนะคะ เพื่อให้ทันต่อยุคและสมัยในปัจจุบันนี้ อ่ะ เราก็รู้ในส่วนแรกของการบริหารราชการแผ่นดินที่เป็นราชธานีมาแล้วนะคะ ส่วนที่สองจะเป็นการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนหัวเมือง รู้จักไหมคะ หัวเมือง อ่ะ ในส่วนของหัวเมืองนะคะ จะแบ่งออกเป็นสาม สามชั้น หัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองประเทศราชนะคะ อ่ะ และหัวเมืองชั้นในเขาบอกว่าเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากราชธานีนะคะ จึงตั้งเป็นหัวเมืองชั้นใน และหัวเมืองชั้นนอกเป็นเมืองที่อยู่ห่างไกลจากราชธานีออกไปนะคะ อย่างเช่น การแตกหรือเพิ่มแยก ขยายพื้นที่ของของประชากรนั้นๆนะคะ และหัวเมืองประเทศราชก็คือหัวเมืองที่มีการติดต่อ ในเขตของพื้นที่ที่ติดชายแดน อย่างเช่น แม่สอด ตาก อะไรพวกนี้นะคะ และสุดท้ายอีกหัวข้อนะคะ และสุดท้ายนะคะ การบริหารราชการแผ่นดินในส่วน